วิญญาณใต้เตียง พิมพ์ นักศึกษาสาว ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักนักศึกษาหญิงของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ห้องพักของเธอคือห้อง 307 เป็นห้องที่เล็กและเก่ากว่าห้องอื่น ๆ ในหอพัก แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด พิมพ์จึงไม่มีทางเลือก ห้องของเธอดูสะอาดสะอ้านดี ยกเว้นใต้เตียงที่มืดมิดและเต็มไปด้วยฝุ่น พิมพ์รู้สึกไม่สบายใจกับพื้นที่ว่างใต้เตียงนั้น แต่เขาไม่ได้คิดอะไรมากนัก คืนแรกที่พิมพ์เข้ามาอยู่ในห้อง 307 เธอสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงนั้นเบามาก คล้ายเสียงคนถอนหายใจแผ่วๆ และเสียงขูดขีดอะไรบางอย่าง ดังมาจากใต้เตียงของเธอเอง พิมพ์ตัวแข็งทื่อ เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงหนูหรือแมลงสาบ แต่เสียงนั้นกลับฟังดูเหมือนมนุษย์มากกว่า เสียงขูดขีดยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามเกาพื้นไม้ใต้เตียงของเธอ พิมพ์ไม่กล้าแม้แต่ขยับตัว เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ หนาว หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พิมพ์ปิดตาแน่น เธอภาวนาให้ทุกอย่างเป็นแค่ฝันร้าย จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อแสงแดดหลอดสว่างเข้ามาในห้อง เสียงประหลาดเหล่านั้นก็เงียบหายไป พิมพ์รีบลุกขึ้นสำรวจใต้เตียง แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากฝุ่นและหยากไย่ เหตุการณ์แปลกๆ ยังคงดำเนินต่อไปทุกคืน พิมพ์จะตื่นขึ้นมากลางดึก โดยเสียงถอนหายใจและเสียงขูดขีดจากใต้เตียง บางครั้งเธอก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ พัดขึ้นมาจากใต้เตียง ราวกับมีใครบางคนกำลังหายใจอยู่ตรงนั้น และที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางครั้งเธอได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นคล้ายดอกไม้เน่า ปะปนกับกลิ่นคาวจางๆ ลอยขึ้นมาจากใต้เตียง พิมพ์เริ่มนอนไม่หลับ เธอเล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนร่วมหอพักฟัง แต่ทุกคนต่างบอกว่าเธอคิดมากไปเอง และไม่มีใครเคยเจอเรื่องแปลกๆ ในห้อง 307 มาก่อน คืนหนึ่ง พิมพ์ตัดสินใจว่าจะต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรอยู่ใต้เตียงของเธอ เธอรอจนกระทั่งเสียงประหลาดเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในยามค่ำคืน พิมพ์ค่อยๆ เอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์มือถือที่อยู่บนหัวเตียง แล้วค่อยๆ ใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ ส่องลงไปใต้เตียง แสงสลัวสลัวส่องเข้าไปในความมืดใต้เตียง เผยให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายของพิมพ์แทบหยุดนั่งคิด เธอเห็นใบหน้าซีดขาวของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอหันมาทางเธอ ดวงตาของเธอลึกโบและว่างเปล่า ผมยาวสีดำยุ่งเหยิงปกคลุมใบหน้าส่วนหนึ่ง เธอกำลังจ้องมองมาที่พิมพ์ ด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความแค้น ในที่สุด เธอก็เห็นฉัน เสียงนั้นดังขึ้นจากใต้เตียง แหบพร่าและเย็นเยือก ฉันรอเธอมานาน ข้างล่างนี่ มันหนาวเหลือเกิน พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง เธอรีบกระโดดลงจากเตียง แล้ววิ่งออกจากห้อง 307 ไปอย่างไม่คิดชีวิต เธอไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนที่ห้องอื่น และไม่กล้ากลับไปที่ห้อง 307 อีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น พิมพ์ย้ายออกจากหอพักนั้นทันที เธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก นอกจากเพื่อนสนิทที่สุด และหอพักห้อง 307 ก็ถูกปิดตายไปในที่สุด ไม่มีนักศึกษาคนไหนกล้าเข้าพักในห้องนั้นอีกเลย มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ก่อนหน้านี้หลายปี มีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง ถูกฆาตกรรม และซ่อนศพไว้ใต้เตียงในห้อง 307 ศพของเธอไม่เคยถูกค้นพบ และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ใต้เตียงนั้น รอคอยใครสักคนที่จะมาเป็นเพื่อน ในความหนาวเหน็บและมืดมิดชั่วนิรันดร์